มาแล้วน้ำมาแล้ว ชิ้นละห้าบาทจ้าไม่ใช่ อันนี้มาจากทริปเกาหลีจ้ามาเหอะของทริปเกาหลีกันหน่อย ตอนไปแต่ก็ไปสิบห้าตอนกลับสามสิบโลเพราะที่ฉันช็อปเยอะมากชื่อกลิ่นว่าเลวเลวเลยกลิ่นเลวกลิ่นของคนเลวซื้อฝากคนอื่นซื้อคนใหญ่ซื้อใช้เองซื้อคนเล็กงงปะเออหน้าใหญ่ไว้ก่อนฝากชาวบ้านเขาก็คือเอาให้ดูดีไว้ก่อนอ่ะเจอผู้หญิงริมบึงอีกหนึ่งเฮ้ยมันเหมือนกันปะวะไอ้เชี่ย หาหอมฟุ้งจนผู้ชายต้องเดินตามเป็นพาเหรดเลยทีเดียวเออเนี่ยอันนี้คือพูดไปแล้วอันนี้คือยัง Let's go. If you wanna be loved, just be yourself. ทุกคนคะไอตาแอบไปเกาหลีมานะคะเพราะว่าเราก็มีการแบบไปอัปเดตความสวยมาตอนนี้กลับมาแล้วนะเดี๋ยวจะบอกว่าไอตาไปเกาหลีเขาให้น้ำหนักกระเป๋าสิบห้าโลตอนไปแต่ก็ไปสิบห้าตอนกลับดิฉันซื้อน้ำหนักเพิ่มอีกสิบห้ารวมเป็นสามสิบโลเพราะดิฉันช็อปเยอะมากซื้อสามสิบโลยังไม่พอเกินมาแบบสามสิบเอ็ดจุดนิดนิดโลนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็ใจดีให้ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทั้งคนไทยและคนเกาหลีมากเลยนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาเห่อของจากเกาหลีจากทริปนี้มาเริ่มกันเลยค่ะเพราะว่าไม่งั้นวิดีโอนี้จะยาวมากเริ่มกันที่น้ำหอมเจนนี่ ชื่อแบรนด์ว่าแทมบูรินไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไรไปรอบแรกไปซื้อของตัวเองมาซื้อเป็นไซส์เล็กมาตกเงินบาทไทยไม่ถึง หนึ่งพัน บาทก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช้ได้จะบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่ประทับใจตั้งแต่เดินเข้าไปเลยเพราะว่าหน้าร้านก็คือแปะโปสเตอร์เจนนี่ใหญ่มากสองโปสเตอร์หน้าร้านข้างร้านใหญ่มากเจนนี่แบ็คพิงเป็นพรีเซนเตอร์เนาะกลิ่นที่ขายที่สุดจะชื่อกลิ่นว่าชาโมอ่ามันคือคาโมไมล์เออมันคือคาโมคาโมไมล์แล้วแต่ก็ได้เป็นกลิ่นนี้มา Bilingual นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะซึ่งเปิดให้ดูถามว่าจะรู้ไหมว่าเป็นกลิ่นยังไงก็ไม่รู้อยู่ดี Bilingual เนี่ยจะมีกลิ่นที่แบบมีความดอกไม้สีขาวหน่อยมันหอมแบบยูนิเซ็กผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้ไม่ได้หวานเกิน Bilingual เนี่ยคือ top เป็น Marshmallow Orange Blossom มีความ blossom หน่อยๆ citrus นิดนึงแต่ middle เนี่ยจะเป็น Tobacco Tonka Bean ไม่รู้คืออะไรแต่ base เป็นเป็นมัสจะมีความนุ่มๆของมัสอ้าวแล้วมันดอกไม้สีขาวยังไงวะไม่เห็นมีเลย แล้วอีกกลิ่นหนึ่งที่อาจารย์ชอบมากก็คือชื่อกลิ่นว่าเลวสะกด L A L E นะคะเลวเลยกลิ่นเลวกลิ่นของคนเลวไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันว่าคำว่าเลวแปลว่าอะไรนะแต่กลิ่นเนี้ยมันมีความชะนีหน่อยแต่รู้สึกว่าแต่ถ้าแบบผู้ชายฉีดอาจจะดูหวานมั้งแต่ถ้าแบบเก้งอะไรเงี้ยฉีดได้ top เป็นแอปเปิลยูคาลิปตัสเบอร์กามอตเบอร์กามอตคือมะกรูดเนาะ middle เนี่ยสำคัญเป็น white tulip mimosa แล้วก็ มิเรเนลคืออะไรไม่รู้ base เป็น leather หนังนะคะ sandalwood musk แล้วก็ coconut มันก็เลยมีความแบบขาวๆ นุ่มๆ ละมุนกลิ่นเนี้ยก็ดี เป็นคนดีคนสวยคนที่แบบที่บ้านสอนมาดีผ้าพับไว้ แล้วทีเนี้ยพอตาซื้อไปสองอันแล้วมันถูกใจเจมากก็เลยไลน์หาพี่สายป่านบอกแม่ หนูมาเกาหลีแม่มีหรือยังแบรนด์นี้ แล้วมีเหรอที่พี่สายป่านจะไม่มี พี่สายป่านบอก อ๋อพี่มีแล้วทุกกลิ่น มึงกูอยากซื้อฝากเขาแต่เขามีทุกอย่างแล้วบนโลกอะเขาบอกว่าเขามีแต่ไซส์เล็กพี่ยังไม่มีไซส์ใหญ่ก็เลยอ๋อเดี๋ยวหนูซื้อมาฝาก ก็เลยซื้อเป็น White Darjeeling อันนี้ก็เป็นโทนดอกไม้สีขาวเหมือนกัน ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่หอมเหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Bilingual ก็กะว่าจะเอาไปฝากพี่แอมมี่อ่าซื้อฝากคนอื่นซื้อคนใหญ่ซื้อใช้เองซื้อคนเล็กงงปะเออหน้าใหญ่ไว้ก่อนฝากชาวบ้านเขาก็คือ เอาให้ดูดีไว้ก่อน ถ้าจำไม่ผิดราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน นะ จะแอบเมานิดนึงคือไอตาเนี่ยไม่ได้ไปเกาหลีนาน แล้วเราอ่ะไม่ใช่สายเกาหลีเราจะไม่ค่อยรู้ว่ามันมีเครื่องสำอางแบรนด์ไหนหรือว่าอะไรเทรนด์ฮิตก็ไม่รู้จะทำยังไงจะไปทักถามคนก็เกรงใจเขา ฉันก็เลยเข้าเว็บไซต์ของ Olive Young มันก็จะรวมพวก best selling ของหมวดต่างๆ ดิฉันก็เข้าไปในแต่ละหมวดแล้วดิฉันก็แคป top ห้า ของทุกหมวด ไว้ในมือถือ พอไปถึงร้านปุ๊บ โชคดีมากวันที่ไปได้Olive Young มีลดราคา พอไปถึงปุ๊บเขาก็จะมีพนักงานก็จะแบบ excuse me I'm looking for this เขาก็จะแบบพาไปดู พอเขาแบบหยิบของให้เราเราก็แบบแป๊บนึงนะคะ อย่าเพิ่งไปเจมีอีก และตัวนี้ล่ะอยู่ไหน อ่ะแป๊บนึงเจมีอีก ตัวนี้ล่ะ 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 ก็คือพนักงานก็คือช่วยตาแบบเหมือนเป็น personal shopper เลย ตาก็เลยได้ของมาอย่างรวดเร็วในเวลาที่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงแต่ได้ของฉ่ำมาก เริ่มกันที่สกินแคร์ตาตำกันแดดตัวนี้มาเยอะมาก แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่คนไทยในห้องสกินแคร์ก็คือกรี๊ดมากบอกว่ากันแดดตัวนี้ของเกาหลีเนื้อดีมาก และเกาหลีฮิตมาก ซึ่งฮิตจริง ไม่รู้ว่าชื่อแบรนด์อะไรตาก็ไม่ได้ดูแบบจริงแบบจัง แต่ว่ารูปดูง่ายๆจะเป็นผู้หญิงนั่งร้องไห้ริมบึงแต่ก็เรียกว่าเป็นแบรนด์ผู้หญิงริมบึง แล้ววันที่ไปมีหนึ่งแถมหนึ่งพอดีคือหนึ่งกล่องเนี่ยได้สองชิ้น ก็เลยซื้อมาฉ่ำมาก แล้วจะบอกว่าอีผู้หญิงริมบึง ไม่ได้ดังเฉพาะกันแดด moisturizer toner อุ้ยดังหมด ดิฉันก็กวาดเลย ผู้หญิงริมบึงก็คือกวาดเลยเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์เดียวกัน แต่เขาจะเป็นเนี่ยปีนป่าย แต่ว่าก็จะเป็นสไตล์ธรรมชาติ อันนี้ผู้หญิงนอนเปลอะไรอย่างนี้ แต่เป็นผู้หญิงคนเดียวกันนะ ก็คือแบรนด์นี้เนี่ย ดูก่อนชื่อแบรนด์ว่า Round Lab เนี่ย ก็คือดังมากในเกาหลี ไม่รู้อ่านไม่ออกว่าเป็นสูตรไหนอะไรยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะหยิบอีพวกผู้หญิงริมบึงมาให้หมดว่าซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นโฟมล้างหน้าของริมบึงอีกแล้ว เขาก็ติด best โอ้ย มันมี สองชิ้นว่ะ เฮ้ย มีอันเล็กอันใหญ่เขาก็ติด best ของอ่า Olive Young เหมือนกัน ดิฉันก็เลยทุบมานะคะ อันนี้ก็เป็นผู้หญิงริมบึงอีกหนึ่ง คิดว่าน่าจะเป็น toner pad toner pad ที่เป็นกระปุกแบบเนี้ยในเกาหลีอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในหมวดโทนเนอร์อย่างเดียว ถ้าเราเข้าไปดูในเว็บไซต์อะหรือว่าเข้าไปดูตามร้านอะมันก็จะจัดอยู่ใน section พวกมาสก์เหมือนกัน เพราะมันเป็น pad กลมๆ เขาจะวางแปะแปะแปะมาร์กหน้าได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น Toner pad คือคนเกาหลีเขาหน้าแห้งอะเนาะ มันก็เลยแบบจะเน้นเติมความชุ่มชื้นนะคะ Speaking of Vichy อันนี้ก็เป็นแบรนด์แบบเรียกว่าเป็น best seller ของเขาเลยที่เป็นแบบวิซีแล้วเขาก็จะเน้นแบบกระจ่างใสอีพวกแบบจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันคนเกาหลีก็ไม่เห็นแม่งจะหน้าดำไม่มีใครหน้าดำแต่เขาก็คงแบบเหมือน maintain ตัวนี้จะเป็น eye cream นะคะ เห็นว่ามันขายดีก็เลยซื้อมา ในรุ่นเดียวกันก็จะเป็น feel แบบ dark spot serum อะไรอย่างเงี้ย ในเซตเดียวกันดิฉันก็เอามานะคะ นางก็ขายเป็นเหมือนแบบสามสิบมิลลิลิตร บวก refill ซึ่งแบบจริงๆ กูอยากได้ขวดเดียว ไม่มีขาย เพราะว่าวันที่ไปมันดันเป็นวันที่มันจัดเซตเนี่ย สังเกตว่าเนี่ยหนึ่งแถมหนึ่งจริงๆอ่ะอยากได้อันเดียวไปลอง ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น อ้าวไม่มีจัดเซตกูก็เลยต้องซื้อเป็นเซตซะอย่างนั้นก็เลยอ่ะเอาก็เอาเอาเออเออเออแต่งก็แต่งโว้ยอะไรเงี้ย อ่ะ มาต่อ speaking of พวก pad เนาะคือมันก็ฮิตกันมานานแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังฮิตคือไม่มีท่าทีว่ามันจะฮิตน้อยลงเลยที่เกาหลี แล้วก็แบรนด์นี้ก็ดังมากอบิบ ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านยังไงต้องขออภัยนะไอตาพูดไปเรื่อยเลยจริงๆ แบรนด์นี้ก็จะดังในเรื่อง pad เหมือนกันนะคะ บางอันน่ะไอตาก็ไม่ได้ดูมากหรอกนะว่ามันช่วยเรื่องอะไร แต่แบบมันอาจจะเห็น keyword บางอันเช่น โปรไบโอติกพรีไบโอติกแล้วเรารู้สึกว่ามันน่ามันน่าก็เลยเน่มันดูน่าใช้มากนะคะ ต่อมาไอ้แกงนี้อีพวก pad อะไรพวกนี้แต่จะซื้อมาเยอะหน่อยนะเพราะแต่ชอบมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น cleansing pad นะคะ ไม่ใช่ pad ที่เป็นโทนเนอร์แต่เป็น pad ที่เอาไว้เช็ดทำความสะอาดผิว เช่น เช็ดทำความสะอาดผิวจากเครื่องสำอาง แบรนด์นี้ชื่อแบรนด์ว่า Nightingale ไอตาเคยใช้บางอย่างของเขาแล้วก็ชอบนะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับเช็ดทำความสะอาดผิวจากเครื่องสำอางเนาะ ก็มันเป็นรุ่นแบบ Mild X Acid ก็คือเหมือนน่าจะอ่อนโยนกับผิวอะไรประมาณนี้ก็เลยโดนมาค่ะ ดิฉันชอบลองนะคะ ต่อ เอ้ย เจอผู้หญิงริมบึงอีกหนึ่ง อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้คิดว่าน่าจะโฟมล้างหน้าแสดงว่าถ้าอันนี้โฟมล้างหน้าอีกอันนั้นอะไม่ใช่โฟมล้างหน้าแล้ว คิดว่าอันนี้เป็นโฟมล้างหน้า อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นมอยส์เจอไรเซอร์เนี่ย
มันไม่รู้เรื่องแล้วมันซื้ออย่างเดียวเลย ซื้ออะไรมามันยังไม่รู้เลยเนี่ยโห
อ่ะเจอผู้หญิงริมบึงอีกหนึ่ง เฮ้ยมันเหมือนกันปะวะ ไอเชี่ย ไอเชี่ยมันเหมือนกันนี่ว่ะ เฮ้ยเหมือนปะไม่เหมือน มึงช่วยออกแบบอะไรให้มันดูต่างกันหน่อยเด้งงแล้วเนี่ย ซื้ออะไรมาวะ เดี๋ยวดูก่อนนี้ว่ามันอันนี้คืออะไรกระปุกอะไรวะ อ๋ออันนี้เป็นแผ่น แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นมอยส์เจอไรเซอร์ปะวะ เฮ้ย อันนี้ก็เป็นแผ่น อ๋อแสดงว่าเป็น pad เหมือนกัน แต่คนละสูตรหรือเปล่า เออ บอกเลยว่าการช็อปแบบสามล้อถูกหวยก็คือต้องให้ฉัน
อะไรก็ไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เหมาะกับสภาพผิวหรือเปล่า ก็ไม่รู้ เออ มา ต่อต่อต่อ
อันนี้ก็เป็นแผ่นเหมือนกันแต่อันนี้น่าสนใจตรงที่แผ่นเขาจะเป็นเป็นสี่เหลี่ยมจ้า นี่เลย น่าสนใจมากตัวนี้มีส่วนผสมของคอลลาเจน ซึ่งถามว่า ซึ่งอะไรนะ ซึ่งถามว่า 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 คอลลาเจนอะเรารู้นะ ว่ามันไม่ดูดซึมทางผิว แต่ถามว่าซื้อไหม ซื้อ ก็ซื้ออยู่แล้ว รู้ทั้งรู้ แต่เต็มใจให้หลอก เออ บอกเลยมา ต่อมาก็จะเป็น หา ผู้หญิงริมบึงอีกแล้ว มึงกูซื้อซ้ำปะเนี่ย อ๋อ ไม่เหมือนกันอีแบรนด์เนี่ยออกแบบไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะ แต่ก็หน้าตาเหมือนกัน งงไปหมด และยิ่งแบบ คือเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศพัฒนาแล้วที่ไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษบนฉลาก ข้างหน้าไม่มีไม่ว่าหันพลิกไปก็ไม่มี เวลาไปไหนซื้อของลำบากมาก เราก็จะใช้มือถือ Google Translate ในการส่องดู อันนี้ก็เป็นแพดเหมือนกัน เป็นแพดกลมๆ อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวกลับบ้านไปไปส่องดูก่อน ก่อนจะใช้อ่ะ Mediheal มาอีกหนึ่งนะคะ คล้ายๆกันเป็นแพดสี่เหลี่ยม อันนี้เป็น Phyto Enzyme Peeling Pad อ่า อันนี้ที่อ้าเนี่ยถามว่ารู้ไหมว่าช่วยอะไร ไม่รู้ แต่เคยได้ยินคำว่าไฟโต มันจะมีแบรนด์หนึ่งชื่อแบรนด์ว่าไฟโตช่วยเรื่องผมยาวเร็ว อันเนี้ยทาหน้าแล้วยังไงขนยาวเร็วไหม ก็ไม่น่าจะใช่ แต่ซื้อมาก่อนอุ่นใจซื้อมาก่อนซื้อมาก่อนแน่อันนี้ Dermatory แบรนด์นี้ไม่รู้ว่าดังของเกาหลีหรือเปล่า แต่มันสวยดีก็เลยหยิบมา แต่เหมือนว่าอาจจะไม่ได้ดังมาก แต่สิ่งที่ถูกใจเจ้คืออะไร ได้รางวัลเยอะเออซึ่งถามว่าเรารู้ไหมว่ารางวัลพวกนี้มันซื้อได้ รู้ แต่ซื้อไหม ซื้อ มึงกูรู้ทุกอย่าง กูรู้หมด แต่กูเป็นทาสการตลาดไหม เป็น เออ เป็นอยู่แล้ว มา ลองแกะดู โอ้ พวกเนี้ย เวลาซื้อมาหนึ่งกล่องนะทุกคน เขาจะมาอย่างนี้ เขาจะมีแบบเหมือนเป็น refill มาให้อ่ะ มันมันคุ้มอ่ะ มันเก๋มากนะคะ สวยงาม ต่อไป เขียวๆแบบนี้ดูทรงแล้ว ผู้หญิงริมบึงอีกแล้วมึง กูยังไม่จบอีกเหรออีผู้หญิงริมบึง แต่ว่าอันนี้เป็นโซนสีเขียว คิดว่าสีเขียวน่าจะเป็น feel แบบ cica เอยหรือว่า aloe เอยอะไรแบบนี้นะคะ ซื้อไปเรื่อยไปเปื่อย เป็นแผ่นเหมือนกัน แต่แค่คนละสูตร อะ มาต่อเราหยุดกับพวกกระปุก เรามาดูอย่างอื่นกันต่อนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีที่เกาหลีมากนะคะ Aestura เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เขาว่ากันว่าขายดีมาก ครีมที่ต้องมีทุกบ้านนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ตำมานะคะ แล้วก็ในหนึ่งกล่องเนี่ยก็จะมีอีพวกเล็กๆมาให้อีก เกาหลีเขาชอบเป็นแบบนี้ ชอบเป็นมีเล็กๆมาให้ ให้เรามาลอง ให้เรามาใช้เป็นเซต อันนี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ดังมากนะคะ Torriden น่าสนใจมากเป็นเซรั่ม Dive in Serum ตัวนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้ตาซื้อมา เพราะตาอยากรู้ว่าคำว่า Dive in Serum มันคืออะไร มันน่าจะเหมือนแบบซึมได้ลึกได้ดีเหมือนการแบบกระโดดน้ำ dive อะกระโดดลงไปแบบวุ้มไปแบบนี้ ก็เลยอยากรู้นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ ต่อมานะคะนี่เจจุนแน่ เจจุนตอนนี้มีขายที่ไทยแลนด์แล้วนะคะ พวกมาสก์ต่างๆ แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นที่ไม่มีที่ไทยแต่ก็เลยได้มานะคะ อันนี้เป็นแผ่น พี เอช เอ เป็นแผ่นโทนเนอร์ ช่วยผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ช่วยเหมือนแบบ ลดการอุดตันของสิวอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะช่วยได้เรื่องสิวนะคะ เท่าที่ฟังมาของเจจุนเนี่ยตาก็ได้มาอีกอันนึงก็คือตัวนี้ นี่เป็น sheet mask แต่ตัวนี้รุ่นนี้ไม่มีขายที่ไทย แต่รุ่นที่มีขายที่ไทยก็ใช้ดีนะ ไปหาซื้อกันได้ใน Lazada หนึ่งกล่องมีทั้งหมด สามสิบ แผ่น คือก็เอามาใช้ใช้ได้เลยทุกวันวันต่อวัน คุ้มเวอร์กล่องเดียวใช้ได้เดือนหนึ่งนะคะ ต่อมากระปุกอีกหนึ่ง Celimax เป็น cleansing pad ก็คือเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าจ้า ชอบมากซื้อมาไว้ก่อน มีไว้ก่อนอุ่นใจนะคะ แล้วก็อ่ะน้ำหอมหน่อยดีกว่า เอ๊ะน้ำหอมของ Celine เกิดมาก็ไม่เคยนึกเคยฝันว่าจะต้องซื้อน้ำหอมที่เป็นแบบแบรนด์เนมอะไรขนาดนั้น แต่พอไปดมแล้วรู้สึกว่าแกมันใช่มากกลิ่นนี้คือดีมาก ชื่อกลิ่นว่า Parade นะคะ หอมฟุ้งจนผู้ชายต้องเดินตามเป็น parade เลยทีเดียว เออ ไม่ใช่ดิฉันคิดเอาเองนะ เป็นกลิ่นสไตล์แบบ คนผู้ดี คนที่มีชาติตระกูล คนที่แบบบุคลิกดี มารยาทดี คนที่มีเงิน คนที่รวยนะคะ ดิฉันก็อยากมีกลิ่นที่เหมือนคนผู้ดี ดิฉันก็เลยซื้อมานะคะ โดนมา ต่อมานะคะ เป็นตัวนี้ Treatment ฉีดผม ก็เหมือนเป็นพวกแบบ Lip On นะคะ มันชื่อว่า Treatment แต่จริงๆ มันใช้เหมือน Lip On ก็คือเราสระผมเสร็จหมาดๆ เราก็ฉีดตัวนี้ชุกๆๆๆเข้าไป แล้วก็ไม่ต้องล้างออกนะคะ ช่วยเรื่องอะไรบ้างไอตามไม่รู้ไอตามไม่แน่ใจ แต่ว่ามันเป็นแบบ best seller ในหมวดผมดิฉันก็ซื้อมา แล้วมันก็มาในแบบนี้สองอยากได้อันเดียว อยากแค่ไปลองอันเดียว มันก็ไม่มี มันมีแบบคู่ก็เลย เอาเอาก็เอาเว้ย เออ แต่งก็แต่งโว้ย เออ เอาไป ต่อมาตัวนี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ชาวสกินแคร์ไทยคือชอบและ love กันมาก แบรนด์นี้แต่ก็ซื้อมาหลายสิ่ง อ่า ชื่อแบรนด์ว่า Beauty of Joseon อ่า ชื่อแบรนด์เขายังไม่รู้เลย ไอตัวที่ดังสุดในไทยอ่ะจะเป็นตัว ไอตัวที่ดังในไทยคือตัวนี้แหละ มึงกูหาอะไรอ่ะ อยู่ในมือ ตัวนี้นี่แหละที่คนในกลุ่มสกินแคร์เขาเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าเนื้อดีมาก เป็นกันแดด อ่า เริ่มหน้าตาเริ่มคุ้นๆแล้ว ตัวนี้เป็นตัวที่เขาบอกว่าเป็นกันแดดที่เนื้อดีมาก ฝรั่งเนี่ยก็บอกว่าแบบอุ้ยตัวนี้เป็นกันแดดที่เนื้อดีสุดๆเลย แล้วก็กันแดดได้ดีมากนะคะ แล้วในแบรนด์เนี้ยมันก็มีอะไรที่น่าสนใจหลายตัว ก็เลยตามเป็นตัวนี้มาด้วย ตัวนี้เป็น eye cream ค่ะ มีส่วนผสมของ ginseng และ retinol นะคะ ginseng ก็คือโสมนะ เหมาะกับคนเริ่ม age อย่างดิฉันเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Dynasty Cream มันเป็น Moisturizer นั่นเอง หน้าตาแบบนี้เป็นกระปุกครีมน่าจะดูแบบเนื้อ rich rich หน่อย ดูแบบ เข้มข้นอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เป็น preview เดี๋ยวอันไหนเลิศไม่เลิศมาบอกเป็นรีวิวกันอีกทีหนึ่งนะคะ มาต่อนะคะ เริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย เนี่ยอันนี้คือพูดไปแล้ว อันนี้คือยัง เนี่ยกำลัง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 แล้วนะกำลังกำลังอ่ะต่อดิฉันอะไปดูวิดีโอ ของจานต้า จานต้าเนี่ยเขาบอกว่ามีด spatula ของปิกัสโซคือปัง โอ้ย แล้วถามว่าดิฉันมีอยู่แล้วไหม มี แต่มันไม่ใช่แบรนด์ปิกัสโซ โอ้ย ไปเกาหลีที่มันก็ต้องมีหรือเปล่า ไม่ต้องมีหรือเปล่า จานต้าเขาบอกมา มันมาเป็นเซต มันจะมีสปาต้า ซึ่งจริงๆจะบอกว่า
เดี๋ยวไม่ใช่สปาร์ตาสปาทูล่า
ฮะ อ๋อสปาตูล่า
สปาร์ตามันเป็น
โอ๊ยซึ่งช่วงหลังๆมาใช้อี spatula ลงรองพื้น เฮ้ย แล้วมันโอเคนะ มันมีส่วนช่วยให้รองพื้นมันเนียน ก็งงเหมือนกันว่าแบบเรื่องแค่นี้มันก็ช่วยได้หรอ เออ นี่พอมาเป็นเซตแบบนี้นะคะ มี spatula นะคะ ไม่ใช่สปาต้า แต่จริงๆเอาสปาต้ามาปาดอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ
ไม่มันจะคมไป
อ๋อมันจะคมไป ว้าวถามว่าต่างกับ Shopee สิบห้าบาทไหม ไม่รู้เหมือนกัน และเขาก็มีฟองน้ำมาให้ด้วยอ่าและดิฉันก็ปิกัสโซใช่ไหม ปิกัสโซอีกอ่าเป็น spatula เหมือนกัน มึงคนร้องมี spatula กี่อันหรอ รูปทรงที่เหมือน
กัวซา
ใช่ที่เหมือนกัวซา แบบเวลาเราเราเราใช้รองพื้นเราบีบแบบนี้แล้วเราก็ใช้มีแล้วมันจะมีความโค้งเนี่ย มีความโค้งมันจะ โค้งเข้าหน้าเออจานตามีเราต้องมี ต่อต่อต่อนี่ บี บี Lab อาหารเสริมคอลลาเจนที่มียุนอา เป็นพรีเซนเตอร์ เหมือนจะเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกแอบติ้งไว้นิดนึงแล้วว่าแพ้แน่เลยเพราะเนี่ยค่อนข้างแพ้จะพวกแบบอะไรที่มาจากปลาทะเลน้ำลึกแต่เดี๋ยวลองกินดูก่อนถ้ากินแล้วคันตัวเนี่ยได้ยกให้คนอื่นต่อนะคะอ่ะรีจูรันรีจูรันอ่ะคำนี้หลายๆคนรู้จักรีจูรันเนี่ยเขามีสกินแคร์ดิฉันก็ไปถามกับเพื่อนที่อยู่เกาหลีและคนที่ทำงานที่โรงพยาบาลว่าแบบพี่เคยได้ยินแบบสกินแคร์รีจูรันไหมมันเลิศไหมแม่มันน่าโดนไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเอาจริงๆนะหนูมันไม่ได้เลิศมากแล้วมันก็แพงแล้วถามว่าซื้อไหม ซื้อ มึงกูซื้อกูซื้อช่ำงงเหมือนกับว่าแล้วจะไปถามเขาทำไมแต่มันเป็น feel แบบเราอยากลองไงเข้าใจปะก็คือดูดีประมาณหนึ่งนะคะก็อยากเอามาลองว่ามันจะเป็นอย่างไรมาต่อตัวนี้เป็น feel Block Burn แล้วตัวนี้เป็นตัวขายดีหมวดอาหารเสริมของเขาซื้อมาลองดูก่อนแล้วก็ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นแบบ block burn เหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเหมือนพวกบล็อกแป้งเขาอาจจะไม่ได้บล็อกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เรากินนะเพื่อนที่อยู่เกาหลีแนะนำมาว่าเออตัวนี้มันฮิตนะแล้วก็เรามาวนกันที่น้ำหอมเรื่องนี้มีเรื่องเล่าเรื่องนี้มีเรื่องเล่าเพราะว่าดิฉันไปเสียงลือเสียงเราอ้างมาว่าน้ำหอม Tom Ford คือหอมมากอันนี้เป็น Electric Cherry ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะประมาณแบบ หมื่นสามพัน กว่ากว่าบาทไทยตัวนี้จะเป็น Cherry แบบ สดใส เป็นก็คือกลิ่นเชอรี่แหละ คือสดใสใช้ได้ทุกวันก็ซื้อมาตำมา แล้วทีนี้ก็ไปสนามบิน ปรากฏว่าเขาก็มีเคาน์เตอร์ Tom Ford ที่สนามบิน ไม่ใช่ไม่รู้นะ เพื่อนก็พูดนะว่าแบบมึงจะซื้อไหม ก็ไปซื้อที่ duty free ดี แต่เราเรารู้สึกว่าถ้าเราซื้อที่ห้างมันทำ tax refund ได้ มันอาจจะถูกกว่า duty free หรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยรู้แล้วว่าจริงๆซื้อ duty free ต่อให้ซื้อข้างนอกมี tax refund duty free ถูกกว่านะคะทุกคน เพราะฉะนั้นที่ duty free มีอะไรอย่าไปหาซื้อข้างนอกซื้อ duty free ถูกกว่านะคะพอไป duty free ปุ๊บ มีความอยากได้รองพื้น Tom Ford เราไปปุ๊บ นางไม่มีสีเราไม่เป็นไรก็เลยเดินไปดมน้ำหอมเล่นๆอ่ะพนักงานก็บอกแล้วว่าในหมวดเชอรี่เนี่ย กลิ่น smoke cherry คือเป็นกลิ่นออกใหม่นะ หอมมาก ราคา สามร้อยห้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์เราก็แบบ โอ้เหรอก็ไม่ได้สนใจจริงๆ ก็แอบดมมาแล้ว แล้วสักพักหนึ่งนางก็บอกว่า แต่ว่าเรามีเป็นเซตนะ ถ้าซื้อ smoke cherry กับอันนี้เป็น eyeshadow palette ได้ในราคา สามร้อยยี่สิบสาม เหรียญ คืองงว่ากูซื้อน้ำหอมหนึ่งอันอ่ะมัน สามร้อยห้าสิบห้า แต่ถ้าซื้อเป็นเซตสองอัน สามร้อยยี่สิบสาม ทำไมมันถูกกว่าซื้อน้ำหอมวะ ดิฉันที่ซึ่งไม่ได้อยากได้อันนี้ ก็เลยรู้สึกว่าเออมันต้องมีแล้วแหละ เซตมันราคาคุ้มขนาดนี้ไม่ต้องมีแต่ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่หรอกจริงๆก็แพงอยู่ดี <laughs> จริงๆก็แพงอยู่ดีไม่ต้องมีก็ได้ชีวิตมันไม่ได้เป็นปัจจัยสี่ในชีวิต แต่ความ Cherry Smoke เนี่ยหอมมากทุกคน เป็นกลิ่นแบบยั่วบดแต่เป็นยั่วแบบ
คนมีเงินเป็นไฮโซที่ยั่ว สาวร่านที่แบบร่านร้าย ร่านแรง แต่จะมีความทุ้มๆแบบเหมือนแบบมัสก์หน่อยๆ ท้ายๆปลายๆหืมคือมันขยี้มากกินแบบคนร่านแบบดิฉันเลย
ตัว eyeshadow palette เนี่ยก็เป็นรุ่นชื่อสีว่า Cherry Smoke เหมือนกัน เป็นสีที่แบบเข้ากับเข้ากับกลิ่นน้ำหอมเลย เป็นแบบ smoky eye โทนแดง ทาไปบาร์ ทาไปแบบดินเนอร์ไปฟาดว่าคืนนี้ฉันต้องได้ ก็จะเป็นเซตนี้ อ่ะ ใกล้จะหมดแล้ว ต่อมาเป็นปิกัสโซอีกแล้ว อันนี้บอกเลยว่าไม่รู้ว่าคืออะไรตอนที่ซื้อมาเดี๋ยวเราจะมารู้พร้อมกันนั่นแหละ
เดี๋ยวนะ แล้วทำไมซื้อมา
ไว้ก่อน มีไว้อุ่นใจแอะอ่าเอาไปเออแบบผสมรองพ้นรองพื้น ผสมลิปสติก แต่ถามว่าเคยใช้ไหม ไม่ กูก็ใช้หลังมืออยู่ดี ต่อมาก็จะเป็นงานผมของแบรนด์นี้นะคะ แบรนด์เดียวกันกับที่เป็นทรีทเมนต์แบบ leave on นั่นแหละ ตัวนี้จะเป็น oil สำหรับใส่ผมนะคะ เป็นแบรนด์ที่น่าจะฮิตของที่นี่ เพราะว่าแอบส่องดูนางก็ขายดีอยู่นะคะ แล้วก็จะได้จำพวกแปรงมาจำนวนหนึ่ง เพราะว่าจารย์ต้าเขาบอกว่าอาจารย์สอนแต่งหน้าเกาหลีเนี่ยเขาจะใช้แปรงเล็กๆในการลงคอนซีลเลอร์ ก็ไปเจออันนี้เป็นแปรงทาปาก แปรงทาลิปนั่นแหละ แต่ว่ามันจะเป็นหัวที่มันไม่กลมมาก เป็นกลมรีรี รู้สึกว่าแปลกใหม่ ก็เลยโดนมาอยากรู้ว่าทาแล้วมันจะได้ finish ลิปสติกแบบไหนเออพูดถึงลิปนะทุกคน ดิฉันก็ซื้อลิปมาอย่างเยอะเลยอะนี่ ลิปเยอะมากทุกคน บางอันมีขายในไทย แต่บางอันก็ไม่มีขายในไทยนะคะ เลือกสีที่ฮิต อันที่อันเนี้ยเดี๋ยวจะแยกวิดีโอให้ดูบอกเลยว่าลิปเกาหลีเขามีลูกเล่น เขาหน้าตาอาจจะดูคล้ายกันแต่ลูกเล่นเขาระยิบระยับมาก แกล้งแกล้งนะคะ แกล้งแกล้งสักอันสองอัน อันที่ฮิตก็คือตัวนี้ของแบรนด์ Amuse นี่หน้าตากุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะนี่มีความฉ่ำแล้วก็เป็นชิ้นในตัว แต่ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขาอะเป็นเนื้อเจลลี่ เท่าที่ใช้ในหลาย ๆ ตัวที่ซื้อมาตัวเนี้ยติดทนที่สุด ใครไปเกาหลีช่วงนี้จัดเลย Amuse นะคะ ใครอยากดูวิดีโอรวมลิปเกาหลีที่ฮิตอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เข้าไปดูกันได้ในช่องของไอตาค่ะ ต่อมาปิกาโซอีกแล้ว สปาต้า spatula อีกหนึ่ง มึงคนเราต้องมี spatula กี่อันวะ เป็นรุ่นที่หน้าตาเหมือนสปาต้าที่สุดแล้วเวลาเกลี่ยแล้วก็ชุบบนหน้า กูก็ซื้อมีกี่อันก็ซื้อ แล้วก็อันนี้นี่อีกตัวหนึ่งของแบรนด์ Beauty of Joseon ใช่ไหมคะ ตัวนี้จะเป็น Glow Serum นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของ Propolis และ Niacinamide Propolis รู้สึกว่าจะเป็นแบบผึ้งนมผึ้งอะไรประมาณเนี้ย เป็น combination ที่น่าสนใจ เพราะเราไม่เคยเห็น Propolis กับ Niacinamide มาก่อน และ ตัวสุดท้ายก็จะเป็น cushion ปิดหัวเหม่งค่ะ เออเพราะดิฉันเวลารวบผมมันจะชอบมีเหม่ง มีเหม่งแทรกเข้าไปตรงนี้ นี่มันจะเป็นเหม่ง มันจะเป็นเหม่ง เวลาติดกิ๊บรวบผมมันจะไม่ ดูรู้สึกว่าผมมันไม่เต็มเพราะว่าแก่แล้วผมมันบางด้วยแหละ อันนี้ชื่อแบรนด์รู้สึกว่าจะอ่านว่ามิซองเซนมิซองอะไรประมาณเนี้ย เออ เป็นแบรนด์เกาหลีที่ทำเกี่ยวกับพวก hair care อะไรเงี้ยค่ะ ด้านหนึ่งเป็นหัว cushion นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้จุ้มๆ แล้วก็ตุ้งตุ้งตุ้งและเขามีอีกด้านหนึ่งค่ะ อีกด้านหนึ่งก็คือหัว brush อ่าเอาไว้เกลี่ย เผื่อเราจุ้งลงไปแล้วมันเป็นก้อนแล้วก็เกลี่ย เกลี่ย อะไรแบบนี้ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้ของเฮอ
หมดแล้วเหรอ
จากเกาหลีเกาใจหมดแล้วจริงๆจริงๆมีอันนี้ไง อันนี้คือลูกบอลของเล่นแมวซื้อมาฝากเพื่อน ซื้อมาฝากเจอ้อ น่ารักมาก เป็นแบบลูกบอลของเล่นแมวอะไรเงี้ยฝากฝากเพื่อน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกันด้วยนะคะ กับวิดีโอเฮอของเกาหลีเกาใจทริปนี้ของไอตา vlog มีมาฝากไม่เยอะ เพราะว่าเป็นทริปชิลๆง่ายๆ แต่ของซื้อของแน่นมากนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไปดูกับวิดีโอ อัปเดตลิปตัวเด็ดตัวดังเกาหลีมาลองทาให้ดูว่าสาวไทยหน้าไทยผิวแบบไทยแบบดิฉัน ตัวไหนรอดตัวไหนไม่รอดจะได้ไปช็อปกันถูกสำหรับวันนี้แหละบ๊ายบาย If you wanna be loved, just be yourself. เออเหน็บเริ่มมาแล้วแล้วก็สารแนจะนั่งพื้นด้วยนะวันเนี้ยเหน็บมันเริ่มมาแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวนะแล้วเอามากลับมาหมดนี่เลยเหรอ
ซื้อน้ำหนักแบบ
คือกระเป๋าเนี้ยใส่อันนี้มาอย่างเดียว
ไม่ไม่คือฝั่งหนึ่งอะใส่แต่ของอย่างนี้อีกฝั่งหนึ่งเป็นเสื้อผ้าแล้วเสื้อผ้าก็ซื้อเยอะเหมือนกันนะจริงๆแล้วเสื้อผ้าเขาเลิศ
อ๋อ